สวัสดีครับ พบเจอกันอีกคลิปครับ กับช่องชาติชั่วเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้อยู่กับอ่าเจ้าร้อยสี่สิบ เอ็ก เอ็ม อีกเช่นเคยครับ วิ่งดิน วันนี้แล่นดินครับ สามรถห้าร้อยครับ สองตักแล้ว วันนี้อยู่ในหูบเขาหูบป่านะครับ สามตัก โอ้ไหวนะครับรุ่นนี้ โอ้เฮ็ดงานไว ตักใส่เอ่อ เจ้าฮีโน่ห้าร้อย สามรถห้าร้อยครับ ใส่แบบจุกๆไปเลยครับผม บ่ผิดหวังครับ ยังไม่พอ ใส่ขึ้นไปอีก ประเดิมเที่ยวแรกก็มันกันเลยนะครับ โอ้โห สะเทียบไปเลย สวดกระบะปูรูเลยครับ เออแข่งครับ ขึ้นเนินนะครับเนี่ย อ้าวได้ซอสเด็ดละบาท ได้ซอสเด็ดแล้วบาท เที่ยวแรกครับผม มันเป็นทรายนะครับ เป็นทรายผุๆนะครับทรายแห้งๆผุๆครับ พอดีแมคโครเพิ่นเคลียร์ละดินมัน แตกนะครับ เอ้า เที่ยวแรกก็โดนเลยครับโรงงานเที่ยวแรกของวันนี้ก็โดนเลย มาแล้วสโลใหญ่มาแล้ว ไป เอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งพร้อมๆกันแน่ที่ เดี๋ยว อ๋อเทใส่รถ พอดี อาดินม้วนมันเป็นตะแจบใส่เพราะว่าดินหม่องนี้มันเป็นทางขึ้นบ่อมันเป็น ทรายผุลึกๆนะครับ โอ้ลงเลิกดีเว้ย เอาลงเอาลง เอาลงเอาลง เออ เที่ยวแรกก็โดนเลย ปูไหมปูไหม ปูทางไหมนะครับ เพราะว่าหม่องนี้มัน เป็นนาดินที่มันผุๆเอาดินโพนมาใส่ ปูไหม ดินมันแห้งหลายครับ มาแจบๆ แจบๆรถเหยียบ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมเจอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ